สวัสดีครับ นำทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องชวินยอง Channel นะครับผม คลิปนี้ชวินจะนำเสนอเมนูแอ๊ปปลาดุกนะครับ สูตรบ้านชวินเนาะ พริกแกงชวินก็ได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีพริกแห้งกระเทียม หอมแดงข่าจะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีนะครับ แล้วก็กะปินิดหน่อยเนาะ เกลือเม็ดด้วยนะครับท่านผู้ชม ปลาดุกชวินก็ได้ล้างน้ำเกลือไว้ละ แล้วก็มีจะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ กันข้าวเนาะเวลาสูนนะครับ เวลาแอบเนาะ ผัก ที่จะใส่ก็มีใบขิงผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับ ซึ่งชวินได้เก็บมาแล้วเนาะตามในคุ้มบ้านนะครับปลูกไว้นะครับ วัสดุสำคัญอีกอย่างก็คือ นี่นะครับ ใบขมิ้นแล้วก็ใบตองนะครับใจสำหรับห่อเนาะ แล้วก็มีไม้กัดนะครับ เป็นไม้เสียบลูกจิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ สูตรบ้านชวินนะครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเนาะ ตักพริกแกงใส่เรื่องที่ปลายนะครับเพื่อสูนกันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันภาษายองว่าสูนนะครับ บ่ใช่ศูนย์เหมือนภาษาอีสานเนาะที่แปลว่าโม ของขึ้นประมาณนี้ครับ ศูนย์ภาษายองก็คือว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสนะครับ ชวินใส่ผงชูรสเนาะผงนัวครับ รสดีนิดหน่อย สองช้อนหน่อย ชวินเพิ่มน้ำมันหอยไปหน่อยนะครับ เพิ่มความนัวครับ กินจะได้หอมๆเนาะ แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่หนักนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ผักที่ซอยไว้นะครับ ผักชีฝรั่ง ใบขิง แล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันงาครับท่านผู้ชม ลงไปนิดหน่อย แล้วก็จัดการซูนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อส่วนผสมคลุกเข้าเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินจะห่อนะครับ ชวินทำเป็นห่อใหญ่เลยครับ เดี๋ยวก็มาแบ่งกินเอาเนาะ หลังจากที่ถ่านเขาแดงแล้วนะครับ เขาดังไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาปลาที่เราห่อไว้นะครับ เอามาย่างเลยนะครับ เอามาแอปเลยเนาะ ภาษาบ้านชวินนะครับ ลงไปเลย แบบนี้นะครับ รอจนปลาแอปสุกนะครับ ปลาดุกนะครับ วันนี้ชวินแอปปลาดุกเนาะ ชวินฝากรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์ที่สำคัญกดติดตามเมื่อชวินด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาดูคลิป ของช่องชวินยองใหม่นะครับผม รบกวนกดติดตามชวินด้วยเนาะ เพื่อเพิ่มกำลังใจนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ที่สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่แล้ว จะกดติดตามชวินนะครับ คือกำลังใจชวินนะครับเนาะ ชวินเป็นคนยองนะครับ เป็นคนไทยยองเนาะ อยู่เจียงไฮ้นะครับ เหนือสุดในสยามเลยนะครับ ปีนจลีนเลยนะครับ ฟืนเนาะ ภาษายองบ้านชวิน ห้องปีนจลีน ฮ้อนไปหน่อย เอากีมดีกว่า อะโล อะโล หอมๆเลยท่านผู้ชม ฟืนมา แบบนี้ แบบนี้ หอมแล้ว หอมแล้ว หอมกลิ่นใบขมิ้นนะครับ หอมขนาด ฟืนมาข้างหนึ่งท่านผู้ชมครับ หอมขนาดตอนนี้ นี่แน่ นี่แน่ หอมหอมขนาดครับ แอ๊ปปลาดุกครับ ท่านผู้ชมครับ ชวินยอง Channel นะครับ หลักๆก็คือเป็นช่องดีสวาหากินนะครับ หาอยู่หากินไปเนาะ หากับข้าวทำกับข้าวนะครับ เราก็จะแทรกมาด้วยการทำกับข้าวเนาะ เป็นบางครั้งนะครับ ช่วงที่ว่างจากการบ่ได้ไปออกหมายสวาหากินต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็จะไปฟังปรับอารมณ์บ่ตันนะครับ บางที บางทีหันข้างยกยอเนาะ บางทีบางครั้งหันหันยกยอ เออ เดี๋ยวกลายเป็นทำกับข้าวแล้วนะครับ อันนี้เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของชวินนะครับเนาะ ถ้าว่างจากการยกยอหรือว่างจากการอื่นๆก็ชวินก็ทำกับข้าวนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้หายหายคิดถึงกันเนาะ บางทีชวินหายไปเมินนะครับ เพื่อนๆปีๆต่างๆก็ถามหาเนาะว่าชวินหายไปไหนนะครับ ตรงนี้ชวินก็ดูแลไอ้บ่าวนะครับ ไอ้บ่าวชวินป่วยติดเตียงนะครับเนาะ กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับ ตอนนี้แกเดินไม่ได้แล้วเนาะ ใส่แพมเพิร์สตลอดนะครับ ชวินต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเช้าเย็นนะครับ คอยเอาคอยพยุงแกให้ลุกมากินข้าวอาบน้ำมือนะครับ ชีวิตประจำวันของชวินเนาะ ชีวิตต้องสู้นะครับ ชวินก็อยู่สองคนกับไอ้บ่าวนะครับ ปอกับแม่ชวินนี่ก็เสียชีวิตไปหมดละ ปอของชวินนี่เสียชีวิตไปแล้วเกือบสิบปีแล้วนะครับ ส่วนแม่ชวินนี่เสียชีวิตเมื่อปีแล้วนะครับ ได้ปีปลายแล้วเนาะแม่ของชวินนะครับ อยู่กับอ้าย ตอนนี้ก็อ้ายก็มาล้มป่วยครับนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจหนักๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ชวินมาเนาะกำเดียวแอ๊ปปลาดุกของเฮาก็จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาไปจัดจานพร้อมกันเลยนะครับ หอมๆเลยท่านผู้ชม สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แอ๊ปปลาดุกของชวินนะครับ หอมขนาดท่านผู้ชม มากินข้าวกับชวินนะครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆต้องจำๆแล้วนะครับ แบบนี้ หอมขนาดหอมใบขมิ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับเนาะ เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชวินด้วยนะครับเน้อที่สำคัญกดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ที่อยู่กับชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณเปือนเก่าแล้วก็เปือนใหม่ด้วยนะครับสำหรับเปือนเก่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่อยู่ที่อยู่กับชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆเน้อ เริ่มแรกก็หลายช่องนะครับ ที่อยู่กับชวินมาเนาะ ยังคุ้นเคยกันอยู่นะครับ เพื่อนใหม่ก็เข้ามานะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ชวินเองก็เหมือนกันนะครับเนาะ พยายามที่จะเข้าไปหาเพื่อนๆอยู่นะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับท่านผู้ชมนะครับ พยายามที่จะตอบเม่นทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเม่นไหนที่เม่นมาแล้ว บั่นทอนจิตใจชวินก็จะบ่ตอบนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าจะตอบจริงๆก็คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเม่นเนาะ สร้างสีสันให้ชวินนะครับ สร้างสีสันให้ช่องของชวินเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ช่องไหนที่ยังบ่ผ่านเตอก็ขอให้สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้สู้ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ